เรียนภาษาไทยภาษาไทยใหญ่วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำว่ากว้างกับคำว่าแคบครับวันมานในคาศัพทมาเห็นขอความที่ว่ากว้างตั้งแก็บถนนกว้างกว้างความไกลกว้างกว้าง,างถนนนี้กว้างมากถนนเส้นนี้กว้างมากตั้งเส้นให กวาา้างหนาดังเสียนได้ก pues ว mm ้างหนากว้างข,ขวางกว้างขวางกว้างขวางเนี่ยความใจบองว่ามีส <DS. S 1> ื่อเสียงคนผูตักหนํามีสื่อเสียงเขาเป็นคนกว้างขวางเขาเป็นคนกว้างขวางเขาเป็นคนที่มีคนพูตักหนําเป็นคนมีสื่อเสียงต้องการห้องกว้าง ต้องการห้องกว้างๆใครงข่ไห้องกว้างกวคางข่ไห้องกว้างกวางแคบแคบความใจลาดวาแกบแกบบ้านแคบบ้านแคบเขินแกบเขินแกบห้องนี้ห้องนี้แคบห้องนี้แคบห้องในแกบห้องในแกบ ความรูแ้แคบความรูแ้แคบมีตังหูตั้งหูเอตั้งหูเอตั้งหูแกบมีตั้งหู